สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ คุณเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะมาวาดภาพระบายสีค่ะ ซึ่งภาพที่เราจะวาดในวันนี้นะคะ จะเป็นภาพของหนูค่ะ นอหนูของเรานี่เองนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าขั้นตอนการวาดหนูมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการวาดพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามาดูขั้นตอนการวาดหนูกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะครูเหมยก็จะมีวงรีให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ เราก็จะทำหูค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หูมีสองข้างนะคะ เมื่อได้หูแล้วก็จะมาวาดในส่วนของท้องค่ะครูเหมยจะใส่รูปทรงวงรีหรือรูปทรงไข่นะคะ ในหน้าท้องของหนูค่ะ ต่อมาจะเป็นขาหน้าหนึ่งข้างนะคะ สองข้างค่ะ ซึ่งหนูจะมีขาทั้งหมดสี่ขานะคะ ขาหน้าสองขาและก็ขาหลังสองขาค่ะ เมื่อเราได้ขาทั้งสี่ขาครบเรียบร้อยแล้ว เหมยก็จะพาเด็กๆมาตกแต่งส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นหางค่ะ ซึ่งหนูเขาก็จะมีหางเล็กๆยาวๆนะคะ เมื่อได้หางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตกแต่งในส่วนของใบหน้าค่ะ ก็จะใส่วงรีเหมือนเดิมนะคะ สองวงในการวาดดวงตาให้กับน้องหนูของเราค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นในส่วนของจมูกนะคะ และก็ปากตามลำดับค่ะ หนูเขาก็จะมีฟันแทะที่ใหญ่นะคะ เด็กๆ ยืดออกมาแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็สามารถวาดตกแต่งให้ดูสวยงามเพิ่มขึ้นได้นะคะ ครูเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วมาอวดเด็กๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ที่คุณครูเหมยวาดเสร็จแล้วก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆคนไหนที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทัน ครูเหมยก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ วาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งผลงานลงมาในไลน์กลุ่มนะคะ มาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆ สำหรับสัปดาห์นี้เหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ